อย่างน้ำมูอันที่เคารพอย่างสูงขอถามปัญหาดังนี้เรื่องอานิสงส์ของผู้ที่ซื้อหนังสือพระไตรปิฎกถวายวัดในพุทธศาสนาจะได้บุญมากน้อยแค่ไหนที่สร้างห้องส้วมไว้ในวัดจะได้บุญมากน้อยแค่ไหนจากผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความเคารพอนุโมทนานะตั้งหนังสือพระไตรปิฎกนั้นชื่อว่าระนังไว้ซึ่งพระศาสนาแต่คำว่าอานิสงส์มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งสงส์อานิสังสะนี่แปลว่าประโยชน์เอาไปวัดที่ไม่มีคนอ่านเลยเนี่ยเคยเวลาผมไปแสดงธรรมผมนึกสงสัยบางข้อผมก็ไปหาพระไตรปิฎกมาอ่านขอยืมตู้หนังสือเต็ม อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอหนึ่งสงสัยว่ามันจะแม่นยำหรือเปล่าน้อก็ไปขอเปิดดูแต่ละเล่มดังแกรบไม่มีคนเปิดสักทีหนึ่งสามตู้สี่ตู้อย่างนี้อานิสงส์น้อยจะให้อานิสงส์มากก็ต้องไปถวายวัดที่ท่านมีความสนใจมีการอ่านซื้อตั้งตู้ไว้เฉยๆนี่ได้อานิสงส์น้อยนึงแต่ก็ได้อยู่แต่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยการสร้างส้วมนั้นมากประโยชน์มากก็อังกันเลยนี่ประโยชน์เพิ่นยามมื้อเช้าท่านกันบ่หันปีกายที่เห็นบ่เพิ่นนั่นก็เอาเด้เอาออกนี่เอาเด้อก็บ่ได้เลย ฉะนั้นจึงเรียกการส้วมเรียกว่าเข้าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันสุขสมัยพระพุทธเจ้ามีพระภิกษุองค์หนึ่งไทยเหมือนเรียกว่าอัจฉริยะภูตะทำอันน่าอัศจรรย์มีคนคนหนึ่งอายุยืนยาวมากเลยยืนยาวกี่ปี106 ปีอายุท่านยืนมากชื่อว่าพระภักกุละว่าภักกุละนี่ก็ยังแปลกคือเป็นลูกคนสองตระกูลเกิดเป็นลูกเศรษฐีลูกคนเดียวเศรษฐีคนนั้นที่เลี้ยงเอาไปอาบน้ำที่แม่น้ำอวดีเป็นจังไดบุญนี่ป้าน่องน้อยๆเหล่นน้ำเจ้าของมวดมุดไอ้ใหญ่มาทางไหนบุญมาสวบกินคาบไปกินเลิงลงไปในท้องเลยลงไปแล้วเหมือนกินถ่านไฟโอ้อยู่ไม่ได้เลยวันนี้มันลอยขึ้นมาปิ้นท้องปิ้นหงายเหมือนไฟไหม้ในท้องเหตุให้ชาวประมงเห็นเลยไปจับเอาไม่ได้ไปเอาอะไรยากเอาเชือกไปผูกลากขึ้นบนบกคนนั้นก็ตายตายก็ผ่าท้องเลยนึกว่าปลาแม่ไข่พาไปเจอเด็กคนนั้นอีกโอ้ประกาศขายปลาก่อนมันเป็นปลาตัวใหญ่น่าจะอร่อยแม่ไข่เศรษฐีคนหนึ่งมาซื้อแล้วก็ผ่าท้องไปเจอเด็กไม่ตายเศรษฐีคนนั้นก็เป็นคนไม่มีลูกดีใจอย่างใหญ่หลวงเหมือนถูกเลขเป็นล้านรางวัลบ่มีลูกก็ได้ลูกบัดนี้ได้ลูกป๋ามาเลี้ยงอุ้ยป๋าออกลูกเป็นคนจะเป็นขักอากันไปละบัดพ่อแม่ทั้งโน้นให้ร้องไห้หากันเหนือน้ำได้ยินข่าวว่าคนหนึ่งซื้อปลาได้แล้วผ่าท้องได้ลูกลูกเราแน่ๆตามมาดูจริงๆขอคืนไม่ให้ฟ้องกันถึงพระราชาลูกเจ้าที่บ้ายังอยู่ในท้องปลาคอยลูกปลาว่าลูกคอยลูกคอยปลาไปกินมาท่านพ่อแม่ดอกว่าเถียงกันไปกันมาบ่มีหลักฐานพยานอย่างฟ้องพระราชาพระราชาก็เลย มันง่ายขึ้นเอาอย่างนี้เสียสองตระกูลนี่ต่างก็มีไม่มีลูกมีลูกคนเดียวเนี่ยมีหลักฐานเป็นพ่อแม่ด้วยกันซะไปก็เลยตั้งชื่อว่าพักกุลคนสองตระกูลเพิ่นนั่นห่างมีได้ลูกเศรษฐีทั้งสองตระกูลรวยขนาดหนักนานแล้วมีเย้ามีเรือนครอบครองสองตระกูลอายุ40ปีบวชพระพุทธเจ้าเลื่อมใสบวชแล้วปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์เวลาบวชแล้วไม่เคยนอนเลยนั่งอยู่อย่างนั้นแหละนอนก็นั่งหลับเอาแต่เข้ามานั่งหลับเนี่ยเมื่อเช้าเอาเนี่ยก็สิมีบุญอยู่ได้นั่งหลับเป็นพอมีบุญปานนี่นิ่วขึ้นแล้วโยกไปโยกมาบ่แม่นแห้งแล้วบ่หั่นโยกอยู่ปานนี่ก็ยังบ่เป็นหยังผมเห็นแล้วโอ้ยก็มันผมย่านมันปวดแอวตายแล้วก็โยกไปจนบ่เขาบางคนเนี่ยพร้อมยังบ่เป็นหยังอยู่แสดงว่ามีบุญเติบนี่ท่านพระกุละนี่พอบวชแล้วเนี่ยไม่นอนตั้งใจประพฤติธรรมลุธรรมแล้วก็ไม่นอนบวชอีก120พรรษากับอายุเป็นคฤหัสถ์40เป็น160ไม่เคยเจ็บไม่เคยไข้นั่งหลับอยู่นั่นก็ไม่เคยเป็นนิ่วไม่เคยเป็นโรคไตคนธรรมดาจะทำได้ไหมเป็นที่บุญนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้พระเราเนี่ยสมาทานเนสัสสิกังคะตลอดตามเวลาอันควรเป็นการฝึกตนเพราะมันจะเกิดโรคท่านผู้นี้120ปีเนสัสสิกังคะนั่งเป็นวัดไม่เคยนอนเป็นโรคอะไรเลยไข้ก็ไม่ไข้ตายก็นั่งตายเรียกลูกศิษย์ลูกหาถือไม้ลูกดานไปหาเคาะประตูเรียกลูกศิษย์มานั่งล้อมฉันจะไปแล้วนะมีอะไรสงสัยถามสงสัยในธรรมวินัยของพระศาสดาไม่มีใครสงสัยทางนั้นฉันตายนะมันก็แก๊กบาทเดียวหนึ่งตายจะรอจ้ะทั้งหลายอัศจรรย์พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าไม่ต้องอัศจรรย์ของท่านผู้นี้ยืนยาวทั้งไม่เคยเจ็บไข้ซึ่งมีเหตุที่ได้กระทำเป็นสัมภารธรรมเอาไว้ได้สร้างสาพระพุทธเจ้าใช้ว่าคำว่าเวจกุดีร่วมถ่ายนี่แหละขาเรานี่แหละแก่พระแก่สงฆ์ลงอยู่ในศีลในธรรมแต่เฮาเนี่ยเป็นอย่างไรนี่ลองเรียงคิวกันเข้าไปบุงหนูนี่ขันปวดพร้อมกันคนได้แลนเขาปลาตำยามตำยามบ่ได้ห่องสุขาเพราะฉะนั้นการสร้างส้วมจึงได้อานิสงส์มากผู้นั้นจะไม่เจ็บไข้ป่วยผู้มีสุขภาพพลานามัยอายุยืดยาวคงจะนี่ข้อเสนอแนะการนมัสการท่านพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงเนื่องด้วยอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรมซึ่งได้ปฏิบัติตนไม่เหมือนกันคนรับอาหารแล้วก็เข้าไปนั่งทานในมุ้งก่อนหมู่คณะและไม่ยอมไปร่วมคณะบางคนก็นอนอยู่แต่ในมุ้งยอมออกไปนั่งร่วมหมู่คณะและเศษอาหารทานไม่หมดก็ใส่ถุงแขวนไว้ตามต้นไม้เหมือนกับจะเตรียมไว้ทานตอนเย็นขอช่วยบอกคณะอุบาสิกาให้ปฏิบัติเป็นแนวเดียวกันด้วยโดยทั่วกันขอกราบเรียนนมัสการอาจารย์ด้วยครับความเคารพอย่างสูงคณะผู้ปฏิบัติธรรมขออนุโมทนาที่บอกข่าวจริงๆแล้วมันก็มีอย่างนี้โลกเป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมทั่วอายุไขของมนุษย์ที่มีอยู่ในโลกจะต้องมีทั้งคนดีคนชั่วคนหยาบคนละเอียดต้องมีทั้งโชคและเคราะห์คนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไป ก็ใครเห็นใครอยู่ใกล้ก็ช่วยอนุเคราะห์บางทีอาจจะเจ็บไข้ต้องการมากับเพื่อนอาจจะถูกกระทบกระเทือนตกรถตกลามาแต่มีศรัทธามาถึงมันเจ็บไข้ป่วยได้มาร่วมได้เห็นหมู่เห็นคณะก็เป็นบุญตาได้พูดจาเป็นบุญปากถ้าอย่างนี้ก็น่าอนุโมทนานะต้องดูเหตุดูผลบางคนอาจจะป่วยไข้แม่ใหญ่เท่าๆมาไม่ได้แต่ก็ไม่อยากกลับบ้านก็ดีอยู่ได้ผู้จังสังกระไดผู้ลางคนมาได้แต่ว่าอยากแต่เมื่อนั่งสมาธิมืออื่นนี่สิลาเมื่อบอกเพิ่นว่าบ่สำบายประสันไข่ก็สิไข่เอาพญามารมันสุดแต่บางคนป่วยก็ไม่กลับบ้านแต่มาปฏิบัติก็เจ็บไข้จึงขอดูคนอื่นแล้วอิ่มใจเกิดปีติปาโมทย์อนุโมทนากับคุณงามความดีของผู้อื่นอ่อนซ่อนมูเด้โตสมาเจ็บมาไข่ได้เบิงพ่อให้มีแห้งใจบัดสิตายกับมาคือหอดมูนางสับลา เป็นอนุสติก่อนตายได้ขึ้นสวรรค์ ใจผ่องใสแต่บางท่านถ้าหากไม่เจ็บไม่ปวดข้าวได้ปลาเอาไปกินอยู่ในกฎในมุ้งตนเองก็ช่วยบอกแนะนำพร่ำสอนกันด้วยจิตเมตตาอย่าทำอย่างนั้นคุณยายอย่าทำอย่างนั้นคุณป้าเขาทำให้เรากินไม่ได้หลับไม่ได้นอนเขาจะเป็นลมแล้วเขาทำอาหารผู้ที่เสียสละคนละ 30,000 40,000 ก็มาเลี้ยงพวกเราทำไมท่านจึงทำอย่างนั้นท่านไม่กลัวบาปหรือบาปมีบุญมี ย่านเล่าเป็นอัมพาตฆ่าหมู่หนา พวกมากๆปฏิบัติธรรมดีๆเนี่ยมันแผดเผาถ้ามีคนชั่วอยู่ปนหมู่คนดีมากๆเนี่ยความดีนี้แผดเผามันเป็นตบะ พระพุทธเจ้าว่าไฟไหม้ป่าจนดำเกรียมหมดแล้วเมื่อฝนฟ้าตกลงมาต้นหญ้าใบไม้ก็ออกระบัด ช่อออกมาใหม่งอกงามแต่คนชั่วทั้งหลายถูกตบะเดชะของคนดีแผดเผาเขาจะเป็นคนชิบหายตลอดกาลอันยาวนานคันมาปฏิบัติธรรมได้เข้าไปแล้วไปนอนกินในหมู่ก้อนหมู่หอยอ่อนตอนสิจีบหายไหววอดทุกยากปากมองตลอดไปมันบกลุ่มบุญเพิ่นมันสิบาปแม่ใหญ่เอ้ยอย่าพากันเฮ็ดจังสันเด้อโตกระเทินวัดกวนน้องหนามกวนสาให้มั่นคุณขั้นหักกวนคุณแล้วซิ่วกุ้งหักสิงอมโตกระเทินลงเฮือนแล้วมาปฏิบัติธรรมนำเพิ่นทุกยากให้จังได้กะอดเอาแหนงต่อตายหนาพี่เขาสิหย่องเจ้าว่าดี เพิ่นคือโตโตคือเพิ่นเว้นไว้ซาแต่เจ็บไข้ได้พยาธิอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งควรจะอนุเคราะห์คนอยู่ใกล้ถามกันหาอยู่หายาดูแลกันนะเราเป็นพี่เป็นน้องกันในศีลในธรรมมันก็มีอยู่ดอกนะคนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไปแต่ถ้าตั้งใจจะทำอย่างนั้นจริงๆมันจะแผดเผาเองพระสงฆ์เราก็เหมือนกันถ้าไม่ทำเหมือนเพื่อน จะเกิดอุบาทจะเกิดวินาศเองโดยเฉพาะในพระพุทธศิลังคธรรมราชเนี่ยดูคาถาข้างล่างเอเตสเพยคาภูตาปีศาจปรายันตูตะเพิดยักษ์ทั้งหลายพูดผีปีศาจทั้งหลายออกไปเดี๋ยวนี้อันนี้มันจะมีตบะมีเดชะถ้าผู้ใดไม่ดีไม่งามมันจะเป็นเองอยู่ไม่ได้ร้อนรนกระวนกระวายไปเองหรือมิฉะนั้นก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไปเองอย่าเข้าใจว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนะพยายามมาพบหมู่พบคณะที่ดีงามแล้วจงอาศัยกัลยาณมิตรเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีอ้าวที่นี่ก็คงจะต้องค้างไว้ก่อนเยอะเกินไปนี้อันเดินจงกรมทำอย่างไรชัยภูมิเดินจงกรมมาจากคำว่าจังกมะแปลว่าเดินไปเดินมาแต่เดินด้วยการมีสติสัมปชัญญะก่อให้เกิดสติสัมปชัญญะมีสมาธิมีอานิสงส์5ประการ 1อาหารที่บริโภคเข้าไปแล้วจะย่อยง่าย 2ย่อมเป็นผู้กับปรี 3ย่อมเป็นผู้มีโรคในกายน้อย 4ย่อมเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลๆสมาธิที่เกิดขึ้นในขณะที่เดินเกิดขึ้นจากการเดินตั้งได้อยู่นานขณะเดินไปเดินมายังตั้งเป็นสมาธิได้เว้าหยังตำหนังนั่งแห้งบ่ได้ติงแห้งสิมีสมาธิดนเพิ่นว่าคือว่าเฮานั่งหลับนี่แหล้วนั่งแท้ๆก็ยังหลับก็หยอนนอนบัดเว้าหยังว่าซั่นปั๊บนี่ก็นอนหลับโลดตัวเพราะฉะนั้นสมาธินะเกิดได้ในขณะที่เดินถ้าสมาธิเกิดในขณะที่เดินได้นั้นจะตั้งอยู่นานกว่าการนั่งอีกและจะชำนาญจะคล่องแคล่วจะต้องสรุปจบกันไว้แค่นี้ก่อนนะส่วนปัญหาที่ค้างๆคำว่าในคำตรวจน้ำตอนเช้าคำว่าสัตว์ที่มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์ถึงจำพวกไหนนี้ก็ดังที่ได้กล่าวอธิบายมาขันธ์ขันธ์เดียวคือพวกอสัญญีสัตว์พวกที่เข้าชั้นแข็งแก๊กตายเกเรนั่นเมื่อตายไปแล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ในภพใหญ่ที่อสัญญีสตาวาสเป็นภพที่ยิ่งใหญ่มีขันธ์ขันธ์เดียวมีแต่กายไม่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหยุดไปก่อนคือตรงนั้นนี้ขันธ์เดียวเมื่อหมดอายุ500มหากัปก็จะกลับคืนมาสู่ห้าขันธ์ท่องเที่ยวไปอีกในภพน้อยภพใหญ่พวกเรามีอยู่ห้าขันธ์ประกอบไปด้วยอุปทานส่วนพวกสี่ขันธ์นี่คือพวกถอดพวกมโนมยิทธิถอดเอาขันธ์สี่ขันธ์ออกไปกายนี้รูปนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ท่องเที่ยวไปเกี่ยวกับทาง หรือพวกอธิสมานกายเทวดาพวกอะไรที่เราไม่เคยเห็นตัวเขานั่นแหละนั่งไปนั่งมาตรงนี้เมื่อจิตเป็นสมาธิอาจจะได้ยินเสียงสวดมนต์หรือเสียสาธุการที่เรามาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นอาจจะมากกว่าเราเพราะเขาไม่เคยเห็นคนมีศีลมีธรรมมารวมกันสาธุการเกิดต้องคิดถึงหลวงปู่เราหลวงปู่ที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้ามีวันปฏิบัติธรรมมีอะไรเนี่ยถามท่านเลย ไม่ถามบางทีท่านก็บอกโอ้ยอยากไรเด้ เสียงกุ้มน่องอยู่เทิงอากาศคนคือสิมาหลายแท้ หลวงปู่ท่านจะบอกเลยได้ยินวันๆท่านไม่ได้สนใจใครแต่ท่านฟังตลอดเสียงเหล่านั้นคนจะไปดายหญ้าที่วัด 2-3 พันคนหลวงปู่ไม่เคยรู้เลยท่านบอกว่าคนสิมาหยังสมาหลายแถลุดๆหลายๆเสียสนั่นหนวกหูเหมือนบ่จักบ่ปู่เดี๋ยวมันจะไกลอยู่ในหูนี่เดี๋ยวนี้สนั่นปันพื้นอยู่นู่นลุดๆหลายๆยังก็เว้นกลางคืนก็ดีมื้ออื่นนี่เขาสิมาเสียหญ้าเท่าตัวปู่เขาสิมารักษาต้นไม้ตอนเช้ามาคนหลั่งไหลมาเป็น 2-3 พันลูกท่านได้ยินพวกนั้นสี่ขันนั่นพวกอาทิสมานกายพวกนี้ก็ทีขอท่านทั้งหลายจงพากันเดินงอกงามในศีลในธรรมในศาสนาของพระศาสดาท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลกินจาปิปชิโมกาโลอุเสยยะอมตังปะทังแม้เวลานี้จะเป็นเวลาสุดท้ายภายหลัง ขอความภาคเพียรพยายามของท่านทั้งหลายจงนำไปสู่ความสำเร็จได้สัมผัสอมตะบทสู่เส้นทางแห่งความไม่ตายในอริยธรรมแห่งพระศาสดาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกองค์เทอญ